พุดพุดพุด โอ้ย นี่ผมใส่แค่สี่หลังดิพี่น้อง ทับของพี่น้องจักยี่สิบห้าสิบหลังนี่ใส่เห็ดปลาแดกนี่โอ้ยขาปลาแดกเอ้ยอย่าลืมเด้อพี่น้องนี่ สุดยอดเลย เห็นไหม สวัสดีครับทุกคนครับ ตาแจ็คพาลุยวันนี้ ก่อนอื่น ผม ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าจะมีคนดูคลิปนี้ไหม คลิปนี้ต้องรีบมาทำครับทุกคนครับ ตาแจ็คไม่ได้ออกหมายนะครับพอดี มีเพื่อนทักเข้ามาว่าดักแบบนี้ มาสักปีหนึ่งแล้วไม่เคยได้ปลาซิวเลยได้แต่กุ้งฝอย อย่างนี้ครับทุกคนครับ เหยื่อสูตรนี้ ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับทุกคนครับ จะใช้ได้ผลดีกับ ปลาซิวหางแดงปลาสร้อย กุ้งฝอย ปลานิลเข้านะครับ ปลาบูตาแจ็คก็เคยได้นะครับปลาบูก็เข้าครับตัวใหญ่ๆไซส์เป้งๆไซส์เป็นเกือบกิโลเลยนะครับกิโลเลย อย่างนี้ครับ สาเหตุที่ไม่เข้าประการด่านแรกคือ ที่หมาย ใช่ปลาซิวหางแดงไหมใช่กุ้งฝอยไหม ใช่ปลานิลไหมปลาบูไหมปลาสร้อยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นปลา ชนิดอื่นไม่เข้านะครับเพราะตาแจ็คก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับทุกคนครับต้องเช็คดูหมายครับผมส่วนปลากระซิวปลาซิวปลาซิวธรรมดาเนี่ยเข้านะครับแต่ดูแต่ดูว่าไซส์เขาขนาดไหนดูทุกคนครับ คือดูที่นี่นี่นี่ดูมุ้งครับทุกคนครับ คือเข้าออกเข้าออกได้ครับ อ่าเวลา เวลาเขาเข้าแล้วเนี่ยชุดใหม่ต่อหางต่อหางเขาเขาเข้าทีเข้าเป็นฝูงเลยนะครับเข้าเป็นฝูงเลยนะครับทุกคนครับ คือเขาเข้าทีละฝูงทยอยเข้าชุดนี้เข้าชุดถ้าเขาออกได้เขาออกนะครับ คือสักพักหนึ่งออกนะครับผม อืม จะสังเกตที่ที่ตัวมุ้งครับนี่นี่ดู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  อันนี้อันนี้ไซส์ไซส์เล็กเห็นเขาพยายามเขาพยายามจะออกครับ ชุดชุดหลังจะเข้ามามามาอีกใหม่ครับชุดหลังจะเข้ามาอีกทีนึงครับเนี่ยชุดแรกจะก็จะทยอยออกอย่างเงี้ย ตาแจ็คถึงบอกกด ถึงบอกว่าอ่าเวลาเวลาใส่ดักแล้วเนี่ยกฎที่ห้ามทำเลยคือ ห้ามไปแตะต้องเด็ดขาดใส่แล้วเดินหนีเลยครับห้ามไปยกดู เพราะว่าถ้ายกดูเมื่อไหร่ สมมติอยู่ในนั้นสัก เอาสักกิโลหนึ่ง ไปหมดเลยนะครับไปทั้งกิโลเลยนะครับไม่อยู่เลยสักตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแต่จะจะพยายามบอกว่า พอดักแล้ว ดักที่ไว้เดินหนีเลยครับไม่ต้องไปยกดูเข้าไม่เข้าหมานไม่หมานนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับทุกคนครับ อ่ะ ประการด่านที่สองวิธีการใส่ครับวิธีการดัก อันนี้ คือ ตาแจ็คเข้าหมายเข้าหมายเมื่อสักต้นเดือนที่แล้วนะครับ ไปเจอ นานาสองท่าน มามาเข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 ามาอ่าเขามาอะไรอ่ะ เขาดักตะข่ายไว้แล้วเขาเดินมาดูว่าผมทำอะไร พอดีตาแจ็คยามเสร็จพอดี ได้ตอนถ้าทุกคนเห็นคลิปก็คลิปที่ได้เป็นหม้อๆครับเข้าเป็นหม้อๆเขาก็ถามสูตรเหยื่อ เขาเดินมาถามสูตรเหยื่อครับทุกคนครับ อืม เขาบอกว่าโอ้ยเขาบอกว่าเขาเคยมาดักแล้วดักทิ้งไว้หนึ่งคืน ไม่เข้าสักตัวเลยนะครับ ไม่มีครับเขาพูดอย่างนั้นนะครับคืออย่างนี้ครับทุกคนครับ วิธีการดักค่อนข้างที่จะสำคัญแต่แจ็คจะพูดอย่างนี้ครับ วิธีการดักที่ได้ผลสำหรับปลาซิวนะครับปลาซิวหางแดงนะครับปลาสร้อยนะครับ ดีที่สุดคือการเหน็บขวด ให้นี่แบบนี้ครับทุกคนครับเหน็บขวดแล้ว ให้ให้ตัวมุ้งนี่ลอย ลอยอยู่บนผิวน้ำครับ ประมาณนี้ครับน้ำจะท่วมอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ย จะท่วมหลังมุ้งอยู่ประมาณนี้ เนี่ยจะเหลือจะเหลือหลังมุ้งอยู่ประมาณนี้ข้างล่างก็จะลอย แล้วก็ ให้ให้วางเหยื่อตรงตรงนี้จุดนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าวางเหยื่อจุดด้านล่างอย่างนี้ พอ เหยื่อล่อนหลุดออกด้านล่างปลาจะเข้าแทะด้านล่างครับไม่หาทางเข้าช่องแบบนี้ครับทุกคนครับ จะไม่หาทางเข้าช่องแบบนี้เลยนะ ครับเพราะฉะนั้นจุดที่วางเหยื่อได้คือจุดนี้จุดเดียวนะครับผม เหมือนเดิมครับโยนไว้ข้างตลิ่งนะครับไม่ต้องไปโยนน้ำลึกครับ ตรงไหนที่มี เขาเรียกอะไรอะโพงที่มีหญ้าโพงหญ้ายิ่งดีครับ ทิ้งไว้ตรงปลายโพงหญ้าเลยครับ เข้าทีเป็นฝูงๆเลยครับถ้า เป็นปลาซิวหางแดงครับปลาชนิดอื่นนี้ตาแจ็คไม่ไม่ไม่ยังไม่เคยดักนะครับ ลองดูครับไปลองดูครับ แล้วก็วิธีที่สองคือวิธีหน้าดินอันนี้เหมาะสำหรับน้ำที่ลึกไม่ถึงเอวนะครับผม น้ำที่ลึกตั้งแต่เอวหัวเข่าลงไปดักหน้าดินได้ครับวิธีดักหน้าดินก็ ให้วางวางวางเหยื่อตรงตรงนี้ได้เลยครับผมเนี่ยได้เลยแต่ ก้นมุ้งต้องถึงพื้นนะครับเท่านั้นนะครับผม เห็นไหมครับอย่างนี้ครับนี่คือวิธีการดักที่ถูกต้องนะครับทุกคนครับ เอ่อ ไม่ใช่ว่าใส่เหยื่อแล้วโยนลงน้ำปลาจะเข้าเลยไม่นะครับผม ไม่มีทางครับทุกคนครับอ่ะ มันหมานกันทุกคนครับลองเอาไปทำดูครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ